บทที่สิบนางสาวคนที่สองของคฤหาสน์ของเจ้าเมือง เจียงหยูซิน หลังจากออกจากเทือกเขาอสูรสัตว์ประหลาด จีโยขายวัสดุสัตว์ประหลาดทั้งหมดและได้รับเหรียญทองรวมมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนอกจากเหรียญทองบางส่วนที่เหลืออยู่ก่อนหน้านี้ ตอนนี้เขามีเหรียญทองมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญเล็กน้อย เมื่อกลับไปที่สาขาเฉายังฉันซื้อยาชำระล้างร่างกายสามขวดในพื้นที่ค้าขายยา และใช้ไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย เหรียญทอง จีโยคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และซื้อยาหุยซวนเพิ่มอีกสองเม็ด และไม่มีเหรียญทองเหลืออยู่บนเขามากนัก ยาหุยซวนเป็นยาอายุวัฒนะชั้นหนึ่งที่ด้อยกว่า ผลที่ได้คือการฟื้นฟูพลังงานอันล้ำลึก เขาใช้ทักษะที่ลึกซึ้งบ่อยครั้งมากในเทือกเขาอสูรสัตว์ร้าย ซึ่งต้องใช้พลังงานที่ลึกซึ้งอย่างมาก และบ่อยครั้งที่เขาต้องพักผ่อนสักพักเพื่อฟื้นฟูพลังงานที่ลึกซึ้งของเขาหลังจากสังหารสัตว์ประหลาดไป สองสาม ตัว ตอนนี้เมื่อเขาได้เรียนรู้ทักษะลึกซึ้งระดับกลางขั้นสูงของระดับสีเหลืองแล้ว พลังงานที่ลึกซึ้งที่จำเป็นในการปฏิบัติจะต้องสูงกว่าทักษะลึกซึ้งระดับต่ำของระดับสีเหลืองมาก ดังนั้นเขาจึงต้องเตรียมยาหวนกลับอย่างล้ำลึกสองเม็ดเพื่อฟื้นฟูพลังงานอันล้ำลึกเพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉิน นายท่านใช้ไปทั้งหมดมากกว่า หนึ่งพัน เหรียญทองนี่คือโทเค็นเมื่อชั้นเรียนเล่นแร่แปรธาตุจัดขึ้นบ่ายวันพรุ่งนี้ ท่านสามารถเข้าด้วยโทเค็นนี้ได้ ทันใดนั้นพนักงานต้อนรับที่ฉันเห็นครั้งล่าสุดก็เข้ามา เธอเห็นโทเค็นอยู่ในมือจึงเดินไปยื่นให้จีโย จีโยหยิบโทเค็นมาไว้ในอ้อมแขนของเขา แล้วออกจากสาขาเฉาหยาง คราวนี้จียูวางแผนที่จะเข้าสู่เทือกเขามอนสเตอร์บีสโดยตรงและจากนั้นก็เริ่มกินยาเพื่อปรับปรุงการฝึกฝนของเขา ชั้นเรียนเล่นแร่แปรธาตุจะไม่จัดขึ้นจนถึงวันพรุ่งนี้ที่สาขาเฉาหยาง และเขาวางแผนที่จะฝึกฝนตัวเองต่อไปในเทือกเขาปีศาจในขณะที่ยังมีวันนั้นอยู่ เมื่อเดินไปที่บริเวณด้านนอกของเทือกเขาอสูรสัตว์ร้าย จีโยก็นั่งรอบๆถอดเสื้อคลุมสีดำบนหัวของเขาออก และหยิบยาดับสามขวดออกมาจากวงแหวน มียาดับร่างกายทั้งหมด สิบสอง เม็ดในขวดหยกสามขวด และเขารู้สึกว่าหลังจากกินยาดับร่างกายทั้ง สิบสอง เม็ดแล้ว เขาก็จะสามารถบินขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ โดยไม่ต้องคิดมากเขาก็ยัดเข้าปากทีละคนเหมือนกินขนม ติ้งขอแสดงความยินดีด้วยอาจารย์ ฐานฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ ได้ประสบความสำเร็จในการทะลวงเข้าสู่ขอบเขตชำระล้างร่างกายระดับแปดตอนปลายได้สำเร็จ เม็ดยาชำระล้างร่างกาย สิบสอง เม็ดถูกถ่ายทีละเม็ด และการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของ จี ยู ได้รับการยกระดับโดยตรงจากระดับกลางของขอบเขตชำระล้างร่างกายระดับที่เจ็ดไปจนถึงขั้นปลายของระดับแปดของขอบเขตชำระล้างร่างกาย เขารู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่าการฝึกฝนของเขาในตอนนี้นั้นง่ายพอๆกับการกินและดื่มชาตราบใดที่เขามีเหรียญทองเพียงพอที่จะซื้อยา เขาก็สามารถทะลุทะลวงผ่านได้ใครบอกให้เขามีค่าตัวคูณประสบการณ์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่า หลังจากนั้นจีโยเริ่มมองหาสัตว์ประหลาดและรับเหรียญทองจากการล่ามอนสเตอร์ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ก้าวไป สองสาม ก้าวเมื่อได้ยินเสียงการต่อสู้ที่ดุเดือดซึ่งอยู่ไม่ไกลข้างหน้า เขาก้าวไปข้างหน้าเพื่อดูอย่างอยากรู้อยากเห็น และเห็นหญิงสาวในชุดสีชมพูต่อสู้กับหมีดำตัวใหญ่ที่มีดาบอยู่ในมือ หมีดำตัวนี้ ผิวของจียูเปลี่ยนไปเล็กน้อยนี่คือหมีดำที่ดุร้าย หมีดำดุร้ายไม่เพียงแต่ทรงพลังอย่างยิ่ง แต่ยังมีความเร็วที่ไม่ธรรมดาอีกด้วย นักรบมนุษย์ในอาณาจักรเดียวกันไม่สามารถได้รับความได้เปรียบแม้แต่น้อยต่อหน้าหมีดำที่ดุร้าย มันเป็นการดำรงอยู่ที่ยากลำบากกว่าในหมู่มอนสเตอร์เกรดหนึ่ง หมีดำที่ดุร้ายที่อยู่ตรงหน้าเขาดูเหมือนจะเพิ่งโตขึ้น และระดับของเขาน่าจะอยู่ที่ระดับที่เจ็ดของอันดับแรก และใกล้กับระดับที่แปดของอันดับแรก แม้ว่าหญิงสาวในชุดสีชมพูจะไปถึงระดับที่แปดของขอบเขตชำระล้างร่างกายแล้ว แต่เธอก็เสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด และถูกหมีดำผู้ดุร้ายปราบปรามและมีปัญหาในการออกไป จุดจุดจุดเจียงหยูซินพยายามอย่างเต็มที่ที่จะต้านทานฝ่ามือขนาดใหญ่ของหมีดำจอมดุร้ายและรู้สึกกระสับกระส่ายมาก เธอรู้สึกว่าวันนี้โชคของเธอแย่มาก ไม่นานหลังจากที่เธอเข้าไปในเทือกเขาอสูรสัตว์ร้าย เธอก็ได้พบกับหมีดำที่ดุร้ายและน่ากลัวเช่นนี้ ไม่สำคัญว่าคุณจะเอาชนะมันไม่ได้ หมีดำจอมดุร้ายตัวนี้ยังคงเร็วมาก เธอไม่สามารถหลบหนีได้แม้ว่าเธอต้องการก็ตาม ดังนั้นเธอจึงทำได้แค่สิ้นเปลืองกับหมีดำจอมดุร้ายตัวนี้เท่านั้น แต่พลังงานอันลึกซึ้งเหลืออยู่ในร่างกายของเธอไม่มากนัก และเธอจะตายที่นี่ในเวลาอันสั้น ทุกวินาทีผ่านไปเจียงหยูซินเริ่มวิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ เธอไม่อยากตายในที่แบบนี้ ในขณะนี้จากหางตาของเธอจู่ๆเธอก็มองเห็นร่างสีดำไม่ชัดเจน ทันใดนั้นเธอก็หันศีรษะไปมองและพบชายหนุ่มในชุดคลุมสีดำยืนอยู่ตรงนั้น ดูเหมือนว่าเจียงหยูซินจะจับฟางช่วยชีวิตได้ในทันที และตะโกนเสียงดัง เฮ้ไอที่อยู่ตรงนั้นมาช่วยฉันหน่อยสิ จุดจุดจุดบทที่สิบเอ็ดไอสารเลวรีบมาช่วยฉันเร็วๆนี้ โดยธรรมชาติแล้วเด็กชายชุดดำคือจียูแต่ดูเหมือนเขาไม่ได้ยินอะไรเลย ไม่เพียงแต่เพิกเฉยต่อเจียงยูเอ็กซินเท่านั้นแต่ยังหันหลังกลับและจากไปอีกด้วย ไม่ใช่ว่าเขาเลือดเย็นและโหดเหี้ยม แต่น้ำเสียงของผู้บังคับบัญชาของหญิงสาวทำให้เขาฟังดูไม่สบายใจและทำให้เขารู้สึกเหนือกว่าอย่างมาก คนประเภทนี้น่าจะเป็นผู้หญิงที่ครอบงำครอบครัวหนึ่ง ทำไมเขาต้องลำบากเพื่อช่วยคนประเภทนี้ด้วย เมื่อเห็นชายหนุ่มในชุดคลุมสีดำหันกลับมาและกำลังจะจากไป เจียงหยูซินก็เริ่มวิตกกังวลทันทีและตะโกนว่า ฉันเป็นสุภาพสตรีหมายเลขสองของคฤหาสน์ของเจ้าเมือง และพ่อของข้าคือเจ้าเมืองแห่งเมืองโบราณเชาหยาง กล้าดียังไงล่ะคุณไม่เชื่อฟังฉันเหรอ จียูอดไม่ได้ที่จะหัวเราะลูกไก่ตัวนี้ไม่เพียงแต่สั่งเขา แต่ยังต้องการข่มขู่เขาด้วย ฉันเห็นว่าเขาไม่หันหลังกลับเลย แต่ฝีเท้าของเขาเร็วขึ้นเรื่อยๆ เจียงหยูซินโกรธมากกับฉากนี้ในเวลานี้หมีดำพลังดุร้ายตบเธออย่างแรงอีกครั้ง ทำให้เธอเดินโซเซถอยหลังไปหลายก้าว ในที่สุดเธอก็ไม่สามารถกลั้นหน้าไว้ได้ และร้องไห้ คุณคุณไอ้สารเลวช่วยฉันเร็วๆนี้ ฉันจะให้รางวัลมากมายแก่คุณตราบใดที่คุณช่วยฉันได้ เมื่อได้ยินเสียงร้องไห้ของหญิงสาวในชุดกระโปรงสีชมพู ในที่สุดจียูก็หยุดลง เขามองย้อนกลับไปที่หญิงสาวในชุดกระโปรงสีชมพู และถามอย่างใจเย็นว่ารางวัลอะไร เดิมทีเขาไม่อยากเย็ดลูกไก่ตัวนี้ แต่ถ้าลูกไก่ตัวนี้สามารถให้รางวัลที่เหมาะสมได้ เขาอาจจะไม่สามารถช่วยอะไรได้มากมาย ทันทีที่จียูพูดสิ่งนี้เจียงยูเอ็กซินเกือบจะเป็นลมด้วยความโกรธ ถึงเวลาแล้วถ้าผู้ชายคนนี้ไม่รีบช่วยเธอก่อน เขายังมีใจที่จะขอรางวัลก่อน แต่เมื่อเห็นหมีดำจอมดุร้ายที่กำลังจะเข้ามาหาอีกครั้ง เจียงหยูซินก็ไม่สนใจมากนักและรีบพูดว่า หนึ่งพัน เหรียญทองไม่สิ ห้าพัน เหรียญทองตราบใดที่คุณช่วยฉันได้ฉันก็จะมอบเหรียญทองให้คุณ ห้าพัน เหรียญทอง เนื่องจากเจียงยูเอ็กซินมุ่งความสนใจไปที่การพูดคุยกับจียูเธอจึงไม่สังเกตเห็นอุ้งเท้าหมีที่กำลังมา มันสายเกินไปเมื่อเธอกลับมามีสติอีกครั้ง เมื่อมองดูอุ้งเท้าหมีที่ว่องไวและใหญ่โตตรงหน้าเธอ ความตื่นตระหนกและความสิ้นหวังก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเธอ และเธออยากจะสาปแช่งเด็กชายชุดดำในใจของเธอนับครั้งไม่ถ้วนในขณะนี้ ในเวลาเดียวกันมุมปากของจียูก็ยกขึ้นเล็กน้อยและเขาก็พูดเบาๆว่าตกลง ก่อนที่คำพูดจะจบลงร่างของเขาก็หายไปกับที่ ครู่ต่อมาเขาก็ปรากฏตัวตรงหน้าเจียงหยูซินโดยยื่นมือออกไปสกัดอุ้งเท้าใหญ่ของหมีดำจอมดุร้าย ติง ปรมาจารย์ได้ร่าย Light Cloud Step และค่าประสบการณ์ที่ได้รับจาก Light Cloud Step ห้าสิบ ดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง นี่เป็นครั้งแรกที่จียูใช้ก้าวลิงยุน ระดับกลางของหวงและความเร็วของก้าวลิงยุนก็ไม่ทำให้เขาผิดหวังเลย เจียงหยูซินมองไปที่จีโยที่จู่ๆก็ปรากฏตัวต่อหน้าเธอใบหน้าที่บอบบางของเธอมีสีหน้าตกตะลึง ความเร็วของผู้ชายคนนี้เร็วมากเหรอ แต่เธอก็ตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าอีกฝ่ายต้องการต่อต้านการโจมตีของหมีดำที่ดุร้ายด้วยมือเปล่า เธออยากจะดุผู้ชายคนนี้ทันทีที่เป็นคนงี่เง่า เธอคิดว่าผู้ชายคนนี้สามารถช่วยเธอได้ แต่เขากลับกลายเป็นคนงี่เง่าไร้สมอง กล้าต่อสู้กับหมีดำจอมดุร้ายด้วยมือเปล่า นี่มันเป็นการเกี้ยวพาราสีมิใช่หรือ ในเวลาเดียวกันหน้าหมีของหมีดำพลังดุร้ายก็แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ราวกับว่าเขาต้องการหัวเราะเยาะเด็กมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้าเขามากเกินไป ครู่ต่อมาฝ่ามือของจียูก็ควบแน่นเป็นหมัดทันที ติง ปรมาจารย์ร่าย หมัดเจ็ดพลัง และค่าประสบการณ์ที่ได้รับจาก หมัดเจ็ดพลัง ห้าสิบดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง ฉันเห็นว่าหมัดบางๆของจียูชนกับอุ้งเท้าขนาดใหญ่ของหมีดำจอมดุร้าย ซึ่งสร้างความแตกต่างอย่างมาก อย่างไรก็ตามหมัดผอมเจาะทะลุอุ้งเท้าของหมีตัวใหญ่โดยตรง โดยเปิดรูขนาดเท่ากำปั้นที่อยู่ตรงกลางอุ้งเท้าหมี และเลือดก็พุ่งออกมาทันที ดวงตาของจียูกระพริบเล็กน้อยและเขาก็ใช้ขั้นตอนลิงยุนอย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงเลือดที่กระเซ็น ติง ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ทักษะลึกซึ้งระดับสีเหลือง หลิงหยุนปู ได้ประสบความสำเร็จในการทะลวงผ่านไปสู่ ประสบความสำเร็จเล็กน้อย เกือบจะในทันทีจีโยก็ปรากฏตัวห่างออกไปไม่กี่เมตร โดยไม่มีเลือดบนร่างกายของเขา และเจียงยูเอ็กซินก็ยืนอยู่ข้างหลังจียูหลังจากที่จีโยย้ายออกไปเลือดของหมีดำพลังดุร้ายก็กระเซ็นบนร่างกายของเธอโดยตรง ทำให้ชุดสีชมพูมีสีสันอย่างมาก แต่เธอก็ตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น และเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าร่างกายของเธอเต็มไปด้วยเลือด เธอไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เธอเพิ่งเห็น ชายหนุ่มที่ดูอ่อนแอมากคนนี้ชกอุ้งเท้าของหมีดำจอมดุร้ายด้วยมือเปล่าจริงๆเหรอ ต้องใช้พลังอันน่าสะพรึงกลัวชนิดใดในการทำเช่นนี้ ถ้าเป็นของเธอเองไม่ต้องพูดถึงมือเปล่าแม้ว่าเธอจะฟันดาบที่อยู่ในมือของหมีดำพลังเดรัจฉาน มันก็ยากที่จะสร้างความเสียหายอย่างมีประสิทธิภาพให้กับหมีดำพลังเดรัจฉาน โฮโฮโฮ ทันใดนั้นเสียงหอนที่รุนแรงก็ปลุกเธอให้ตื่น หมีดำที่ดุร้ายที่อยู่ตรงหน้าเขากลายเป็นคนบ้าดีเดือด ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้มันเข้าสู่สภาวะบ้าคลั่ง และดวงตาของเขาก็กลายเป็นสีแดงเข้ม ในขณะนี้เจียงหยูซินไม่สนใจกลิ่นเลือดทั่วร่างกายของเธอ ปฏิกิริยาแรกของเธอคือการถอยกลับอย่างรวดเร็ว เธอทนไม่ได้กับการโจมตีของหมีดำที่ดุร้ายที่กลายเป็นบ้าดีเดือดเลย จีโยที่ยืนอยู่ห่างออกไปไม่กี่เมตรรอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว หมีดำที่ดุร้ายตัวนี้เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ครั้งนี้มันไม่ง่ายเลยที่จะทำ สัตว์ร้ายในสภาพบ้าคลั่งน่ากลัวที่สุด พวกเขาไม่เพียงแต่ไม่รู้จักความเจ็บปวด แต่พลังการต่อสู้ของพวกเขายังได้รับการปรับปรุงอย่างมากอีกด้วย จีโยคิดอย่างรอบคอบอยู่ครู่หนึ่ง และตัดสินใจอยู่ห่างๆไว้เพราะเขาไม่มีความมั่นใจมากนักในการแก้ไขสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า เขาหลบไปด้านข้างของเจียงยูเอ็กซินจับข้อมือของเจียงยูเอ็กซินแล้ววิ่งหนีไป อา ทันใดนั้นเจียงหยูซินก็รู้สึกว่ามีคนคว้าข้อมือของเธออย่างแรง และอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา จุดจุดจุดบทที่ สิบสอง ไอ้สารเลวนี้ไม่มีมารยาทเกินไป หมีดำที่ดุร้ายดุร้ายไล่ตามมันในขณะที่คำราม และตอนนี้มันมีเพียงความคิดเดียวในใจซึ่งก็คือฉีกมนุษย์ตรงหน้าออกเป็นชิ้นๆ เมื่อเห็นว่าหมีดำพลังดุร้ายกำลังไล่ตามเขา จีโย่จึงวางแผนที่จะใช้ก้าวเหมือนเมคา ต่อไปจนกว่าเขาจะกำจัดหมีดำพลังดุร้ายออกไปจนหมด หลังจากที่จีโยใช้ก้าวแห่งเมคา หลายครั้งติดต่อกันในที่สุดเขาก็สามารถกำจัดหมีดำที่ดุร้ายออกไปได้อย่างสมบูรณ์ และในเวลาเดียวกันก้าวแห่งเมคาที่เพิ่มขึ้น ก็ได้รับการเลื่อนระดับเป็นบูรณาการและความเชี่ยวชาญ เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกและค่อยๆลดความเร็วลงเขาอดไม่ได้ที่จะชื่นชมยินดีที่โชคดีที่หลิงหยุนปูได้ทะลุทะลวงเข้าสู่ขอบเขต ประสบความสำเร็จเล็กน้อย แล้วไม่เช่นนั้นเขาจะไม่สามารถกำจัดหมีดำจอมดุร้ายได้อย่างง่ายดาย ปล่อยฉันนะ ในขณะนี้มีเสียงที่ละเอียดอ่อนและโกรธเข้ามา และจียูเพียงรู้สึกว่ามีบางอย่างในมือของเขาถูกบังคับให้หลุดออก มันทำให้ฉันเจ็บแทบตาย ฉันเห็นเจียงหยูซินถูข้อมือสีแดงของเธอหอมอกกำลังก่อตัวในดวงตาของเธอเธอเกือบจะร้องไห้เธอพูดอย่างตระการตาว่าจริงๆแล้วไอ้สารเลวไม่มีทางสงสารและทนุถนอมหยกเลย ถ้าฉันสงสารกลิ่นหอมและหวงแหนหยก คุณคงตายไปแล้ว จีโยพูดอย่างไม่แสดงออก ฉันรู้ว่าฉันรู้คุณเข้มงวดมาก เจียงหยูซินบ่นตอนที่จียูกำลังจะจากไปแบบนี้จู่ๆเขาก็นึกถึงอะไรบางอย่างและยื่นมือออกไปต่อหน้าเจียงยูเอ็กซินทันที คุณกำลังทำอะไร เจียงหยูซินไม่สามารถโต้ตอบได้ชั่วขณะหนึ่ง ต้องถามไหมแน่นอนว่ามันเป็นรางวัล จีโยพูดเบาๆ จ่าย รางวัล จากนั้นเจียงยูเอ็กซินก็ตระหนักถึงสิ่งที่จียูพูดและก้มศีรษะลงเล็กน้อยแล้วถามด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกกว่า คุณช่วยฉันเพียงเพื่อรับรางวัลเท่านั้น ถูกต้อง จีโยพูดออกมาเพียงสองคำเท่านั้น ในเวลานี้อารมณ์ของเจียงยูเอ็กซินค่อนข้างซับซ้อนเล็กน้อยในฐานะหญิงสาวคนที่สองของคฤหาสน์ของเจ้าเมือง เธอได้รับการชื่นชมจากดวงดาวทุกดวงตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก และไม่มีใครกล้าดูหมิ่นเธอแม้แต่น้อย ถ้าเป็นคนธรรมดาในสถานการณ์ตอนนี้พวกเขาเกือบจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยเธอเกือบจะในทันที แต่เด็กชายในชุดคลุมสีดำตรงหน้าเขาเคลื่อนไหวเพื่อเงิน ห้าพัน เหรียญทองเท่านั้น เจียงหยูซินคิดว่าถ้าเธอไม่เสนอรางวัลในเวลานั้น ชายหนุ่มก็คงจากไปโดยไม่แม้แต่จะมองดู ชีวิตตัวเองไม่ได้มีค่าเท่ากับ ห้าพัน เหรียญทอง เจียงหอยู่ซินเงียบไปนานก่อนที่เธอจะเปิดปากและพูดว่า ฉันไม่ชอบเอาของติดตัวไปด้วยมากเกินไปเมื่อฉันออกไปข้างนอก ดังนั้นฉันจึงมีเหรียญทองติดตัวอยู่เพียง สามพัน เหรียญทองเท่านั้นในตอนนี้ ดังนั้นฉันให้ได้แค่ สามพัน เหรียญทองก่อนเท่านั้น ขณะที่เธอพูดเธอก็หยิบเหรียญทองหลายถุงออกมาจากแหวน สามารถ จีโยวางถุงเหรียญทองเหล่านี้ไว้ในแหวนรับของเขา และพูดต่อ แต่คุณต้องเขียน ไอ โอ ยู ให้ฉันสำหรับเหรียญทอง สองพัน ที่เหลือ คุณมันเลว เจียงหยูซินโกรธมากจนไหล่ของเธอสั่นเล็กน้อย เธอซึ่งเป็นนางสาวคนที่สองผู้สง่างามของคฤหาสน์ของเจ้าเมืองเป็นหนี้เหรียญทองเพียง สองพัน เหรียญทองได้อย่างไร แต่เธอทำได้เพียงปฏิบัติตามความปรารถนาของอีกฝ่ายชั่วคราวเท่านั้น และเขียน ไอ โอ ยู และมอบให้อีกฝ่าย ใครบอกให้ผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งกว่าเธอ และที่นี่ยังคงเป็นเทือกเขาปีศาจ เธอรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่เธอกล้าทำกับบุคลิกของผู้ชายคนนี้ จียูดู ไอ โอ ยู และเมื่อเขาเห็นชื่อ เจียงยูเอ็กซิน เขาก็จำได้ว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้ดูเหมือนจะบอกว่าเธอเป็นสุภาพสตรีคนที่สองของคฤหาสน์ของเจ้าเมือง ยังไงก็ตามคุณเป็นสุภาพสตรีคนที่สองของคฤหาสน์ของเจ้าเมือง และน้องสาวของคุณเป็นอัจฉริยะคนแรก จีโยถาม ถูกต้องน้องสาวของฉันคือเจียงอยู่นักศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งในเมืองโบราณเชาหยาง ทันใดนั้นเจียงยูเอ็กซินก็ยิ้มอย่างมีเลศใน อะไรนะ จู่ๆเธอก็ถามน้องสาวของฉันว่าสนใจเธอไหม คุณคิดว่ามันเป็นไปได้เหรอ ใบหน้าของจียูยังคงสงบและเขาพูดด้วยเสียงต่ำ หลังจากพูดแล้วเขาก็หันหลังและจากไปโดยตรง เมื่อเงินมาเขาก็ควรจะไป เมื่อเห็นสิ่งนี้เจียงหยูซินก็ผงะไปครู่หนึ่งแล้วตะโกน เดี๋ยวก่อนอย่าจากไปเร็วๆนี้ คุณต้องการอะไรอีก จียูมองกลับไปที่เจียงยูและพูดอย่างเต็มที่ ไม่เห็นเบน เจียงหยูซินเกือบจะพูดว่ามิสเบน ตามสัญชาตญาณแต่หลังจากรู้ถึงบุคลิกของผู้ชายคนนี้แล้ว เธอก็รีบเปลี่ยนคำพูด คุณไม่เห็นหรือว่าตอนนี้ฉันไม่มีพลังงานแล้ว แล้วไงล่ะ จีโยถาม ไอ้สารเลวคนนี้ เจียงหยูซินโกรธและวิตกกังวลแต่เธอรู้สึกเขินอายมากที่ต้องพูดตรงๆดังนั้นเธอจึงพูดตะกุกตะกัก เอาล่ะ ดังนั้น ฉันอยากให้คุณพาฉันออกไปจากที่นี่ด้วยกัน นี่เป็นครั้งแรกที่เธอขอให้คนอื่นขอ เธอไม่เคยได้รับการปฏิบัติเช่นนี้มาก่อน มันน่ารำคาญมาก ขออภัยฉันไม่ต้องการนำขวดพ่วงมาด้วยและฉันไม่วางแผนที่จะออกจากเทือกเขามอนสเตอร์บีสเร็วขนาดนี้ หลังจากพูดจบแล้วจียูก็เพิกเฉยต่อเจียงยูเอ็กซินและเดินไปข้างหน้าด้วยตัวเอง เจียงยูซินโกรธมากจนกระทืบเท้า ไอ้สารเลวคนนี้ไม่มีมารยาทเกินไป เธอได้ขอสาเกแบบนั้นแล้วไอ้สารเลวคนนี้ไม่เพียงแต่ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ แต่ยังเรียกเธอว่าคนโง่ด้วย อย่างไรก็ตามเจียงหยูซินยังคงไม่อยากตายในสถานที่แบบนี้ ดังนั้นเธอจึงทำได้แค่ตามจีโยไปอย่างรวดเร็วโดยไม่พูดอะไรสักคำ ตอนนี้แทบไม่มีพลังงานล้ำลึกเหลืออยู่ในร่างกายของเธอ และเธออาจเสียชีวิตหากเธอเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดแบบไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นเธอจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องติดตามเจ้าสารเลวคนนี้ เธอไม่ได้เกียจคร้านเช่นกันเธอเอาแต่สาปแช่งไอ้สารเลวที่อยู่ข้างหลังจีโย จุดจุดจุดบทที่ สิบสาม มิสเบนจะตามมาหาคุณ จียูสังเกตเห็นมานานแล้วว่าเจียงยูเอ็กซินติดตามเขามาด้วยใบหน้าที่ไร้ยางอาย แต่เขาก็ยังคงเพิกเฉยต่อมันเลย โดยมุ่งเน้นไปที่การล่าสัตว์ประหลาด ในไม่ช้าเขาก็พบกับงูสัตว์ประหลาดระดับหนึ่งและหกแต่เขาก็ถูกหมัดของจียูฆ่าทันที ติง ปรมาจารย์ร่าย หมัดเจ็ดพลัง และค่าประสบการณ์ที่ได้รับจาก หมัดเจ็ดพลัง ห้าสิบดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง ติ้งยินดีด้วยอาจารย์ทักษะลึกซึ้งระดับสีเหลือง หมัดเจ็ดความแข็งแกร่ง ได้ทะลุผ่านไปสู่ ประสบความสำเร็จเล็กน้อย ได้สำเร็จ เมื่อเห็นสัตว์ประหลาดถูกจียูทุบตีจนตายด้วยมือเปล่าอีกครั้งเจียงยูเอ็กซิน ยังคงตกใจ เธอรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มีความแข็งแกร่งทางร่างกายที่แข็งแกร่ง หรือรู้เทคนิคการชกมวยที่ทรงพลัง และเธอก็อยากรู้อย่างมากเกี่ยวกับการฝึกฝนของผู้ชายคนนี้ การฝึกฝนของคุณสูงแค่ไหน เจียงยูซีนอดไม่ได้ที่จะถาม อาจจะสูงกว่าคุณนิดหน่อย จียูเหลือบมองเจียงยูเอ็กซินและพูดอย่างใจเย็น เมื่อได้ยินคำตอบของจียูเจียงยูเอ็กซินก็เดาได้ว่าผู้ชายคนนี้จะต้องเป็นอัจฉริยะของตระกูลหนึ่ง แต่เธอไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับอัจฉริยะของตระกูลใดที่มีบุคลิกเข้มงวดเช่นนี้มาก่อน จีโยยังคงค้นหาสัตว์ประหลาดเพื่อล่าต่อไป ขณะที่เจียงหอยูซินติดตามเขาอย่างเงียบๆ หลังจากนั้นหมัดเจ็ดพลัง อีกตัวก็สังหารสัตว์ประหลาดและจีโยรู้สึกว่าพลังงานอันล้ำลึกในร่างกายของเขาหมดลง จากนั้นเขาก็นั่งลงบนก้อนหินหยิบยาฮุยกวนออกมาจากวงแหวนแล้วยัดมันเข้าไปในปากของเขา ติง ท่านอาจารย์ใช้ยาอายุวัฒนะเกรดต่ำเกรด ยาหุ้ยซวน และผลขององค์การฟื้นฟูพลังงานที่ลึกซึ้งเพิ่มขึ้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่า เป็นเรื่องที่เหนือความประหลาดใจของจียูที่การฟื้นฟูพลังงานอันล้ำลึกสามารถบรรลุผลได้ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่า เขารู้สึกเพียงว่าพลังอันล้ำลึกในร่างกายของเขาฟื้นคืนสู่สภาวะสมบูรณ์ในทันที เมื่อกี้คุณกินฮุยเอ็กโอนแดนหรือเปล่า ในเวลานี้เจียงหยูซินเข้ามาถาม เมื่อมองดูแสงแห่งความหวังในดวงตาของเจียงหยูซินจีโยก็มีลางสังหรณ์ที่เป็นลางไม่ดีว่านี่ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ เจ้ายังต้องมีส่วนตันอยู่เจ้าให้ฉันอันหนึ่งได้ไหม จีโยไม่ได้ตอบด้วยซ้ำว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เจียงหยูซินยืนกรานโดยตรงว่าเป็นฮุยซวนตัน ไม่ตอนนี้ฉันมีฮุยกวนแดนเหลือเพียงอันเดียวฉันจะให้คุณได้อย่างไร จีโยส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ตัดเลยนักเตะราคาถูก เจียงยูเอ็กซินตะคอกเบาๆและหยุดพัวพันกับเอ็กโอนแดนเพราะเธอรู้ว่าการพัวพันกับผู้ชายคนนี้จะไม่มีประโยชน์ ติ้งยินดีด้วยอาจารย์ทักษะลึกซึ้งระดับกลางระดับเหลือง หมัดเจ็ดความแข็งแกร่ง ได้ทะลุผ่านไปสู่ บูรณาการ ได้สำเร็จ ระหว่างทางจีโยอาศัย หมัดเจ็ดพลัง เพื่อตามล่าสัตว์ประหลาดจำนวนมาก และหมัดเจ็ดพลัง ก็ค่อยๆบุกเข้าไปในอาณาจักร เจียงยูเอ็กซินเห็นว่าทุกครั้งที่จียูตามล่าและฆ่าสัตว์ประหลาดเขาจะต้องตัดวัสดุออกจากศพของสัตว์ประหลาด ดังนั้นเธอจึงงอดไม่ได้ที่จะถามว่าคุณยังคงล่าและฆ่าสัตว์ประหลาดต่อไปเพื่อหาเหรียญทองหรือไม่ อืม จีโยพยักหน้า ว่าแต่คุณเป็นคนตระกูลไหนและคุณชื่ออะไร เจียงหยูซินถาม ตระกูลหลินไม่มีใครเลย จีโยพูดอย่างสบายๆ ตอนนี้โดยพื้นฐานแล้วเขาไม่มีศีลธรรม และเขาไม่มีอะไรต้องปิดบัง ตระกูลหลิน การไม่มีเบี้ยที่ไม่รู้จักหมายความว่าอย่างไร เจียงยูเอ็กซินรู้จักตระกูลลินโดยธรรมชาติซึ่งเป็นหนึ่งในสามตระกูลหลักแต่อีกฝ่ายอ้างว่าเป็นคนที่ไม่รู้จัก ซึ่งทำให้เธอเข้าใจได้ยาก พรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้ของเธอยังคงอยู่ในกลุ่มที่ดีที่สุดในเมืองโบราณเชาหยาง และความแข็งแกร่งของผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งกว่าเธอมาก แต่เขาบอกว่าเขาไม่มีใครแล้วเธอคืออะไร มันเป็นตัวอักษร จีโยพูดเบาๆ ลืมไปเถอะฉันเดาว่าคุณคงไม่อยากพูดถึงมัน เจียงหยูซินไม่ได้ถามคำถามอีกต่อไป จีโยไม่ก้าวเดินและพูดกับเจียงหอยูซินอีกครั้ง ฉันบอกว่าคุณจะอยู่กับฉันนานแค่ไหน ฉันจะค้างคืนที่นี่ หือ คุณจะค้างคืนที่นี่เหรอ เจียงหยูซินผงะไป เธออดทนมามากพอแล้วกลิ่นเลือดไปทั่วตัวทำให้เธอรู้สึกอึดอัดมาก ผู้ชายคนนี้วางแผนจะค้างที่นี่จริงๆเหรอ ทันใดนั้นเจียงยูมีความคิดและพูดว่า เดี๋ยวก่อนคุณยังไม่มียาหวนคืนล้ำลึกอีกหรือ เอายาหวนคืนลมปราณมาให้ฉันแล้วฉันจะให้ยานี้แก่คุณ เธอหยิบกระถางธูปออกมาจากวงแหวนและค่อยๆวางมันลงบนพื้น นี่คืออะไร เมื่อมองไปที่กระถางธูปจีโยถามอย่างสงสัย นี่คือกระถางธูปแบบพิเศษมันสามารถดึงดูดสัตว์ประหลาดที่อยู่ใกล้เคียงได้โดยการอาศัยพลังงานอันล้ำลึกเพื่อเปิดใช้งานกระถางธูปนี้ แต่สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียว คุณคิดอย่างไร เจียงหอยู่ซินอธิบาย โดยธรรมชาติแล้วเธอเป็นคนเอากระถางธูปนี้ออกมาจากคฤหาสน์ ดังนั้นจึงไม่แพงมากนัก แม้ว่ามูลค่าของฮุยกวนพิวจะด้อยกว่ากระถางธูปนี้มากแต่ฮุยกวนพิวสามารถให้พลังแก่เธอในการปกป้องตัวเองได้ แต่กระถางธูปไม่สามารถทำได้ ตอนนี้ถึงเวลาที่เธอกำลังรีบเธอต้องละทิ้งกระถางธูปนี้อย่างไม่เต็มใจ ทำข้อตกลง จากนั้นจีโยก็หยิบยาหุ้ยซวนที่เหลือในวงแหวนออกมา และแลกเปลี่ยนกับเจียงหยูซิน เจียงยูเอ็กซินกลืนหุยกวนแดนโดยไม่พูดอะไรสักคำแล้วนั่งลงโดยหลับตา ตอนนี้เธอแค่อยากจะฟื้นพลังอันลึกซึ้งของเธอและออกจากเทือกเขามอนสเตอร์บีสโดยเร็วที่สุด หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงเจียงหยูซินก็ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆและพลังงานที่ลึกซึ้งในร่างกายส่วนใหญ่ของเธอก็ฟื้นคืนกลับมา อย่างไรก็ตามเมื่อถึงจุดหนึ่งเธอก็รู้ว่าเด็กชายชุดดำจากไปเมื่อถึงจุดหนึ่ง เมื่อนึกถึงทัศนคติของเด็กชายชุดดำที่มีต่อเธอก่อนหน้านี้ เจียงหยูซินก็อดไม่ได้ที่จะกัดฟันของเธอ เจ้าสารเลวคนนี้คุณเบนจะต้องตามมาหาคุณให้พบแน่นอน แล้วปล่อยให้น้องสาวของฉันจัดการกับคุณ ฮัม จุดจุดจุด บทที่ สิบสี่ ถ้าฉันไม่ทำจะเป็นอย่างไร ในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นเทือกเขาอสูรปีศาจ จียูได้ล่าและฆ่าสัตว์ประหลาดในพื้นที่รอบนอกของเทือกเขามอนสเตอร์และตามล่าและสังหารสัตว์ประหลาดจำนวนมากในชั่วข้ามคืน ช่วงบ่ายมีเรียนเล่นแร่แปรธาตุ เรากลับกันเถอะ เมื่อคิดกับตัวเองแล้วจียูก็ออกจากเทือกเขามอนสเตอร์บีสด้วยการเดินเท้าและกลับไปที่สาขาเฉายัง ติ้งยินดีด้วยอาจารย์ทักษะลึกซึ้งระดับสีเหลือง หลิงหยุนปู ประสบความสำเร็จในการทะลวงเข้าสู่อาณาจักร ความชำนาญที่สมบูรณ์แบบ เมื่อเขามาถึงสาขาเฉายัง เก้าเมคาหลิงหยุน ของจียูเพิ่งจะทะลุทะลวงไปสู่ เหนือกว่า ตราบใดที่เขาทะลุทะลวงอีกครั้ง เก้าหลงหยุน ของระดับสีเหลืองกลางสามารถอัปเกรดเป็นชนชั้นสูงได้ ทักษะอันลึกซึ้งของยศสีเหลือง ทันทีที่เขาเข้าไปในล็อบบี้พนักงานต้อนรับหญิงก็ทักทายเขา นำโดยพนักงานต้อนรับหญิงจีโยมาถึงห้องเรียนที่กว้างขวาง ในเวลานี้มีคนจำนวนไม่น้อยนั่งอยู่ในสนามประลอง เหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นชายหนุ่มและหญิงสาวที่แต่งตัวหรูหรา และพวกเขาอาจอยู่ในตำแหน่งนายน้อยและหญิงสาวในกองกำลังบางอย่าง จีโยเดินเข้ามาโดยสวมเสื้อคลุมสีดำ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ตั้งใจปิดบังใบหน้า แต่ก็ยังดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนมาก อย่างไรก็ตามเครื่องแต่งกายของเขาก็ยังดูแปลกอยู่เล็กน้อย เขาเหลือบมองผู้คนรอบๆตัวเขาโดยไม่ได้ตั้งใจและคิดกับตัวเองว่าในหมู่คนเหล่านี้จะต้องมีสมาชิกในครอบครัวเฉิน แต่เขาไม่สนใจเพราะด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา แทบจะไม่มีใครในอาณาจักรยุคกวนที่สามารถเทียบเคียงเขาได้แม้ว่าเชนยานจะปรากฏตัวแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรกับเรื่องนี้ได้ จากนั้นจีโยก็พบสถานที่ว่างใต้แท่นโดยไม่ได้ตั้งใจ และนั่งลงเพื่อรอให้ชั้นเรียนเล่นแร่แปรธาตุเริ่มต้น ไม่นานหลังจากนั้นสถานที่ก็ค่อยๆมีเสียงดังราวกับว่ามีบุคคลสำคัญปรากฏตัว นั่นไม่ใช่ลินกิเชียนนายน้อยของตระกูลลินใช่ไหมเขาก็สนใจแดนดาวเหมือนกัน เป็นไปได้อย่างไร คุณไม่รู้หรือว่ามิสเตอร์ลินสนใจโยซูหยุน เขาต้องมาที่นี่ในครั้งนี้เพราะคุณซูหยุน ถูกต้องลินกิเชียนเป็นอัจฉริยะคนแรกของศิลปะการต่อสู้ของตระกูลลินและเขาจะไม่เสียพลังงานไปกับการเรียนรู้การเล่นแร่แปรธาตุ คราวนี้มันเกิดขึ้นที่มิสยูชูยุนกำลังสอนชั้นเรียนด้วยตนเองดังนั้นเขาจะปรากฏตัวที่นี่ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ จียูยังจำลินกิเชียนคนนี้ได้ไม่ว่าเขาจะทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงในตระกูลลินเป็นเวลาหนึ่งปีก็ตามเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่ได้ยินว่านายน้อยของตระกูลลินคือใคร บุคคลนี้มีความสามารถที่โดดเด่น และเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ดีที่สุดในเมืองโบราณเชายังทั้งหมดว่ากันว่าระดับการเพาะปลูกศิลปะการต่อสู้ของเขาเกือบจะเหมือนกับเฉินหอยานคนนั้น ฉันเห็นว่าลินกิเชียนดูเหนือกว่าคนอื่นและเขาไม่ได้มองใครเลยด้วยซ้ำราวกับว่าคนเหล่านี้ไม่มีคุณสมบัติที่จะให้เขาดู เมื่อเห็นการปรากฏตัวของลินกิเชียนจีโยกอตไม่ได้ที่จะส่ายหัว ฉันคิดว่ามันเป็นตัวละครบางอย่าง แต่กลับกลายเป็นแบบนี้ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างลินกิเชียนก็เดินตรงไปหาเขา เจ้าหนูตำแหน่งนี้ไร้ค่า เมื่อได้ยินคำสั่งของลินกิเชียนจีโยก็ขมวดคิ้ว มีอะไรผิดปกติกับผู้ชายคนนี้ จู่ๆจีโยก็รู้สึกงุนงงเล็กน้อยเขานั่งอยู่ที่นี่และดูแลตัวเอง ทำไมหลินฉีหยุนถึงมายุ่งกับเขา ฉันจะพูดอีกครั้งตำแหน่งนี้ไร้ค่า คราวนี้น้ำเสียงของลินกิเชียนไม่ใช่แค่คำสั่ง แต่ยังเป็นการคุกคามอีกด้วย ดูเหมือนนะว่าถ้าจียูไม่ยอมแพ้เขาจะหยาบคายกับจียู เมื่อเห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุกคนรอบตัวก็เริ่มพูดด้วยเสียงต่ำ ผู้ชายคนนี้ช่างน่าสงสารจริงๆบังเอิญว่าเขานั่งอยู่ใต้โพเดียม ถูกต้องนั่นคือแถวแรกและอยู่ใต้โพเดียมลินกิเชียนจะไม่ปล่อยที่นั่งนั้นเพื่อยูทูยุนอย่างแน่นอน ผู้ชายคนนี้รีบลุกขึ้นวิธีการของหลินชีเทียนไม่ใช่เรื่องตลก อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ หลายคนเริ่มโศกเศร้าให้กับจีฮูโอ อย่างไรก็ตามจีโยไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย มองตรงไปที่หลินชีเทียนอย่างเย็นชา และพูดด้วยรอยยิ้ม ถ้าฉันไม่ทำละ ทันทีที่จียูพูดสิ่งนี้ก็เกิดความโกลาหลในสถานที่จัดงาน ผู้ชายคนนี้กล้ายั่วยุหลินชีเทียนจริงๆ ฉันรู้สึกเห็นใจเขาบ้างในตอนแรก แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเป็นคนโง่ เด็กคนนี้จบแล้วหากเขากล้ารุกรานนายน้อยของตระกูลหลิน เขาอาจถูกกวาดล้าง มีเพียงไม่กี่คนในเมืองโบราณเฉายังที่กล้าพูดกับลินกิเชียนเช่นนั้นเด็กคนนี้ไม่กลัวความตายจริงๆ ดวงตาของลินเปลี่ยนเป็นเย็นชา เจ้าหนูเจ้ากำลังตามมาหาความตาย ลองดูสิว่าฉันกำลังมองหาความตายหรือเปล่า จีโยไม่แสดงอาการอ่อนแอเลย ตอนนี้เขาอยู่คนเดียวและไม่ต้องกังวล แม้ว่าเขาจะมีสถานะหนักหน่วงในตระกูลหลิน แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขามากนัก เขาได้ทำให้เฉินหอยันซึ่งเป็นนายน้อยของตระกูลเฉินขุ่นเคืองไปแล้ว และเขาก็ไม่สนใจที่จะทำให้หลินชีเทียนขุ่นเคืองอีกต่อไป อีกอย่างหนึ่งก็ไม่มากเกินไปและอีกอย่างหนึ่งก็ไม่น้อยเกินไป ผิวของลินกิเชียนมืดมนมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ในขณะที่เขากำลังจะปล่อยให้เด็กคนนี้ต้องทนทุกข์ทรมาน ทันใดนั้นก็มีเสียงเย็นชาจากด้านนอกประตู เงียบ ด้วยเสียงนี้เวทีก็เงียบลงทันทีและแม้แต่เสียงหายใจก็ยังได้ยิน ฉันเห็นว่าคนที่มานั้นเป็นผู้หญิงสวยในชุดขาว คือยูทูยุนที่จียูเคยเห็นเมื่อครั้งที่แล้ว จุดจุดจุด